เกิดเหตุเพลิงไหม้อาคารพาณิชย์แบ่งเป็นห้องให้เช่า เหตุเกิดที่ปากซอยเทอดไทย 49 กรุงเทพมหานคร 20:45 ของวันที่ 11 กันยายน 2563 พันตำรวจโทกนกศักดิ์สุมงคล สารวัตรปราบปราม สถานีตำรวจนครบาลภาษีเจริญกรุงเทพมหานคร ได้รับแจ้งเกิดเหตุเพลิงไหม้อาคารพาณิชย์สูง 3 ชั้น ที่ปากซอยเทิดไทย 49 แขวงปากคลองภาษีเจริญ เขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานคร เดินทางไปที่เกิดเหตุพร้อมประสานรถดับเพลิง สถานีดับเพลิงตลาดพลูเข้าสนับสนุน เจ้าหน้าที่ไปถึงก็พบว่าจุดเกิดเหตุเพลิงไหม้เกิดที่ชั้นดาดฟ้าของอาคารพาณิชย์เลขที่ 114 ริมถนนเทิดไทย โดยต้นเพลิงชั้นที่เกิดเหตุเป็นห้องแบ่งให้เช่าภายในตึกแถวดังกล่าว โดยด้านล่างเปิดเป็นบริษัทรับทำประกันภัยรถยนต์ประเภทต่างๆ มีนายวรากรพึงวิญญานุกูล 55 ปี รับเป็นเจ้าของอาคารดังกล่าว เจ้าหน้าที่และอาสาสมัครใช้เวลาควบคุมเพลิงร่วม 30 นาที สอบถามนายวรากร พึงวิญญานุกูล 55 ปี บอกอาคารหลังดังกล่าวตนได้แบ่งให้เช่าด้านบน แบ่งกั้นเช่าเป็นห้องพักอาศัย โดยห้องต้นเพลิงเจ้าของห้องยังไม่กลับจากการทำงาน สาเหตุนั้นน่าจะเกิดจากไฟฟ้าภายในห้องเก่า หรือผู้เช่าห้องเสียบปลั๊กไฟฟ้าค้างเอาไว้ ประกอบกับห้องที่เกิดเหตุทำด้วยไม้ทำให้เกิดเป็นเชื้อเพลิงลุกไหม้ได้รวดเร็วขึ้น ทั้งนี้ทางพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลภาษีเจริญ จะได้เชิญตัวเจ้าของห้องไปสอบสวนเพิ่มเติม ถึงสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้ และจะประสานเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง
สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเคมบิ้งไว้ใจตรงใจตรงกัน